เล่นแล้วล่ะครับโอ้ย จับไว้เลยนะไม่ปล่อยเลย ไม่ปล่อย หนูจะเล่นคนเดียวเหรอครับ หนูจะเล่นคนเดียวเหรอครับไป ตามแม่ทำไม หวายกกไข่ไว้แล้ว อุ้ยอุ้ยไงท้อง โอ้ย โอ้ย ดีครับสวัสดีแม่ๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พอใจพี่รุ่งฟ้า น้องดวงใจน้องดาวพระศุกร์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทำอะไรครับ กินไหมนั่นน่ะน้ำน่ะ อยากออกมาเล่นค่ะแม่ๆ อยากออกมาเล่นน้ำ ไปหาแม่แล้ว เด็กซนหาแม่แล้ว เด็กซนหาแม่แล้วมาแล้วมาแล้ว ออกมาอีกแล้วรออยู่แล้ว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  มาครับมาครับเร็ว เร็ว มาเร็วมาเร็ว ได้ของเล่นแล้ว ได้ของเล่นแล้วล่ะครับโอ้ย จับไว้เลยนะไม่ปล่อยเลย ไม่ปล่อย หนูจะเล่นคนเดียวเหรอครับ หนูจะเล่นคนเดียวเหรอครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าใกล้ไม่แสนน้องไม่แสนเหยียบนะมาเล่นนี่แล้วเร็ว เร็ว นะพระสุขครับเร็ว รอพี่รุ่งมาก่อนใช่ไหมนี่ฮะ เดี๋ยวพี่รุ่งพาป่วนนะ เดี๋ยวพี่รุ่งทำของหนูแตกนะ แม่ก็ยายไปสายมาสายดีเหลือเกินนะแม่นี่ ทำอะไรครับนั่น ทำอะไรเอ่ย โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ย ว่าไง นู่นนู่นแม่แสนจับโยนทิ้งเลย ตามแม่ทำไม โอ้ยโอ้ย เอาไปเล่นที่อื่นสิครับ ฮะ โอ้ย เอ้า อุ้ย หวายกกไข่ไว้แล้ว อุ้ยอุ้ยไงท้อง โอ้ย โอ้ย จ้าเอ ฝนลินลินทั้งวันเลยวันนี้ แต่ไม่เปียก จ้าเอสวัสดีครับผมมาทำตาสวัสดีครับ ตาโตนะเรานะ ไหนดูชิ เฮ้ย ไหนลูกบอลอยู่ไหนนู่นไปเอามาเร็วเร็วเร็ว ไม่ใช่อยู่นี่ ไปเอามาก่อน อยู่ไหนนะ อยากออกมาเล่นกับแม่เหรอครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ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  นู่นนู่น อยากออกมาเล่นละครับไปวิ่งเล่นไป ไปเร็ว วิ่งเล่นเร็ว เร็ว จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอครับ ไปแล้วลูกบอลอยู่ไหนเอ่ยลูกบอลอยู่นี่ครับผมเร็ว วนมาแล้ววนมาแล้วเร็วเร็ว ไหนเอ่ยไหนเอ่ยจ้าเอ มาแล้ว นู่น เล่นไหม เล่นรอพี่รุ่งไหม เดี๋ยวพี่รุ่งกับพี่ดวงมาก็ป่วนเลยนะ มาเร็วเดินวนเดินวน เดินวน มาเร็ว